ลำดับต่อไปตัวแทนในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ สี่ถึงหก เด็กชายจิรพัฒน์นามวงศ์และเด็กหญิงวินันรดาเรืองสุข ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปตัวแทนคณะครูโรงเรียนโสมภาพัฒนา คุณครูอรัญเมืองวงและคุณครูโสภิดาต้นกัญญาขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปตัวแทนคณะผู้ปกครองโรงเรียนโสมภาพัฒนา นาวาอากาศโทพุทธิเศษเยี่ยมลำและนางกันวิยาเยี่ยมรำขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีผู้อำนวยการโรงเรียนโสมภาพัฒนา ดอกเตอร์โด่งสยามโสมาภา ขึ้นถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบรมสมเด็จในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมทั้งเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและกล่าวอาเศียรวาทตามลำดับบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อำนวยการโรงเรียนโสมภาพัฒนา ในนามของคณะครูผู้บริหาร นักเรียน ผู้ปกครอง และเจ้าหน้าที่โรงเรียนโสมภาพัฒนา ที่ร่วมพิธีอยู่ณที่นี้ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา ขอพระราชทานพระราชวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น อย่าเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครูผู้บริหาร นักเรียนผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่โรงเรียนโสมภาพัฒนา
ชอบไหมอ่ะของโปรดนัดลูก
อืมไม่เป็นไรแม่แม่กินเถอะ
อืมแม่ชอบกินหางน้อยหน่าแม่ฝากลูกชายด้วยนะ
หนูอยากจะบอกแม่ว่า หนูรู้ว่าแม่ต้องทำงานหนัก เพื่อที่จะหาเลี้ยงดูหนู แม่ต้องทำงานไม่หยุด เพื่อที่จะส่งหนูเรียน น่าแปลกนะคะ ที่หนูกลับคิดถึงไข่เจียวไม่ไหม้ของแม่ คิดถึงต้มยำที่มันกลายเป็นแกงจืดของแม่ หลับให้สบายนะคะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหนู หนูสัญญา ว่าหนูจะเป็นคนดี แล้วหวังว่าวันหนึ่งถ้าหนูเป็นแม่ หนูจะเป็นแม่ที่ดีให้ได้เหมือนที่แม่เป็น สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
แม่เปรียบประดุจครูคนแรกที่คอยอบรมสั่งสอนให้ได้ดี แม่เปรียบดั่งนางฟ้าที่สูงส่งในใจหนู ผู้หญิงคนหนึ่งใช้สรรพนามเรียกตนเองว่าแม่ แม่ได้ให้กำเนิดชีวิตน้อยๆ ได้ลืมตามาดูโลก เก้าเดือนที่แม่ปกป้องกับหนึ่งวันที่ต้องเจ็บปวด มีใครรู้บ้างว่าผู้หญิงคนที่หนูเรียกว่าแม่จะต้องเจ็บปวดแค่ไหน วันที่หนูเกิดเป็นวันที่แม่เจ็บที่สุดในชีวิต แต่เป็นวันที่ประเสริฐของอีกชีวิตหนึ่ง แต่ลูกบางคนอาจจะไม่นึกถึงวันนี้มากนัก มีใครรู้บ้างว่าชีวิตแลกด้วยชีวิต เมื่อเราเกิดมาบนโลกใบนี้ แม่ก็คือผู้หญิงคนแรกที่คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ แม่ได้ให้การศึกษาที่ดีที่สุด แม่ให้เราทุกอย่างที่เราต้องการ แม่ไม่เคยมีคำว่า ไม่ หรือไม่ให้กับลูก บางครั้งที่แม่ดุ แม่ทำไปก็เกิดจากความรัก ความผูกพัน และความห่วงใย ที่แม่คนหนึ่งจะมีให้ แม่ทุกคนอยากให้ลูกเติบโตเป็นคนดี ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่ เป็นดังแก้วตาดวงใจ แม่คอยเป็นกำลังใจให้ และคอยความสำเร็จของลูก ว่าลูกจะประสบความสำเร็จในภายหน้า เป็นคนดีของแม่ เป็นคนดีของสังคม และเป็นคนดีของประเทศชาติ เราได้เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต เราเคยทำให้แม่มีความสุขบ้างหรือยัง สำหรับลูกบางคนเขาไม่มี สำหรับลูกที่มีโอกาสควรรีบทดแทนพระคุณของแม่ เมื่อตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ในฐานะที่หนูเป็นลูกคนหนึ่ง หนูจะตอบแทนพระคุณแม่ให้สมกับที่แม่รักหนู หนูขอสัญญาว่า หนูจะเป็นเด็กดี จะเป็นคนดีของสังคมอย่างที่แม่สอนหนู หนูรักแม่ค่ะ
Good morning. Today I would like to talk about my mother. Mom, I may be too little to know much about the world, but I already know my favorite place in it, right next to you. I don't know who is the best mom in the world, but I already know you are the best mom in my heart. Thanks for everything. I love you. Happy Mother's Day. Thank you. แม่ครับ ผมอาจจะยังรู้จักโลกใบนี้น้อยมาก แต่ผมก็รู้ว่าที่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการได้อยู่ใกล้ๆแม่นั่นเอง ผมไม่รู้หรอกว่าใครคือแม่ที่ดีที่สุดในโลก แต่ผมรู้ว่าแม่คือแม่ที่ดีที่สุดในใจผม ขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่ง ผมรักแม่ สุขสันต์วันแม่ครับ ขอบคุณครับ
สุภวานมงคล ดลสวัสดิ์ แจ่มจรัส มนัส เปรม เกษมศรี ลูกสิบสอง สิงหา มหา ราชินี สดุดี นพพระองค์ ทรงบุญญา พระทรงคุณ อุ่นเกล้า เหล่าปวงไทย ทรงห่วงใย ให้เป็นอยู่ สุพรรษา พระทรงงานกรณียกิจ เป็นนิ ศิลปาชีพ นา ก้าวหน้าไกล
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชุดการแสดงรำถวายพระพรวันแม่นะคะ สวยงามอ่อนช้อยทีเดียวนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะลำดับต่อไปจะขอเชิญชมการแสดงชุดที่สองนะคะ เป็นการแสดงจินตลีลา ชื่อชุดคืนความสุขให้แม่ ฝึกซ้อมโดยคุณครูกนกพรและคุณครูยุทธพงศ์ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
ลมโชยโรยแผ่ว นานแล้วแม่จ๋า ลูกไม่ได้กลับมา นั่งชิงช้า เก่า เหนื่อยไหม แม่ ร่างกายคงอ่อนแอ ลูกจะกล่อมแม่ เอ่ย หอมซึ้ง หอมตรึงเตือนสติ หอมดอกมะลิ ดอกไม้สีนวลขาว
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงนะคะทุกคืนจากลีลาคืนความสุขให้แม่นะคะ ค่ะเป็นการแสดงที่สวยงามอ่อนช้อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ
แม่นี้ คงทำ ที่ ของลูกสาว เมื่อยามน้อง กล่อมลูกน้อย ไม่ห่าง ไปจนไกล
กินเลยครับไม่ต้องกิน ไม่เป็นไร คือว่า เรื่องนี้เด็กมันภาษาอังกฤษมันเพราะดีก็เลยจะถ่ายเก็บไว้ ตอนนู้น
ชวนให้ลูก
ครับ
สอนให้ลูกเรียนรู้สู่ปัญหา พัฒนาด้วยตนจนเติบใหญ่ เพราะคนแกร่งจะก้าวได้ยาวไกล เพื่อมาเป็นกำลังไทยให้แข็งแรง สำหรับบทกลอนที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นคำขวัญวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานไว้ให้เป็นคำขวัญวันแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ